สวัสดีสองคนดูสวัสดีค่ะ เอาบะโบกมือ วันนี้จะมาแพ็คของกันค่ะ แพ็คของส่งกันเด้อพี่น้อง นี่นะคะทีมงานของเรา สวัสดี3คนดูค่ะสำหรับใครที่ยังรอของนะคะ ตอนนี้กำลังแพ็คส่งให้อยู่นะคะ รอได้เลยค่ะ อุ้ยเดี๋ยวขอเติมพลังก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนะคะไปเอาของตอนประมาณตี 1เขาว่าเพิ่งกลับมาจากบ้าน มาแอบดูสวัสดีค่ะ คุณพ่อน้องตั้งโอมาช่วยแพ็คของหน่อยคุณพ่อ นะคะ ของเต็มเลยตอนนี้แพ็คหนักมากแพ็คสาหัสเลยนะคะ มาแอบดูกัน จะกินเลยใช่ไหมเดี๋ยวชงให้ พี่ต้อมสั่งไปกินสิแล้วสมัครตัวแทนอยู่ด้วยนะเผื่อพี่ต้อมกินดีนะคะ แล้วก็ เป็นตัวแทนได้นะคะตอนนี้แพ็คของกันหนักสาหัสเลยนะคะ มาดูเป็นเพื่อนหน่อยวันนี้คนดูน้อยเพราะว่าเมื่อกี้น้องดาวก็ไลฟ์สดอยู่นะ โอเคพี่หมูพี่คนึงนุชเปลี่ยนที่อยู่นะคะ ได้ค่ะกำลังแพ็คของพอดีเลย ต้องขออภัยในความล่าช้าพอดีของเพิ่งส่งมาถึงเมื่อคืนไปเอาของประมาณตอนตี 1พี่น้องจ้าเพราะว่า หลังจากเรียนอยู่วัชรพลเรียบร้อยนะคะ เมื่อวานไป training ฟิตเนสมานะคะ เดี๋ยวช่วยแพ็คมาค่ะพี่ต้อมมาช่วยแพ็คหน่อยค่ะวันนี้แพ็คเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแล้วเสร็จแล้วจะไปธุระต่อนะคะ กับคุณออมสินนะคะ ใช้งานแล้วก็หน้าบูดเนี่ย กินกาแฟก่อนใช่ไหม กินเองชงเองนักเลงพอนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เติมพลังแพ็คของวันนี้นะคะ อาหารเช้าบอกตรงว่าเพิ่งตื่นเพราะเมื่อคืนนี่ก็นอนประมาณนอนตี 2อีกแล้ว เพราะว่าไปเอาของขนมาแบบ13ลังพี่น้องเต็มห้องอยู่มีแต่ของนะคะ13ลังแล้วยังจะส่งมาอีกจักหน่อยอยู่นะคะ ดีจ้าพี่ออนอนงน้องหญิงกำลังจะแพ็คให้อยู่นะคะ ขออภัยในความล่าช้าเพราะว่าของเพิ่งเข้าจริงเมื่อคืนนี้กลับมาจาก บ้านบอสเพราะว่าเมื่อคืนไปเป่าเค้กอยู่บ้านบอสแล้วก็ไลฟ์สดอยู่บ้านนะคะแล้วก็ เก็บกิจกรรมโน่นนี่กันแล้วกะมื้อนี้ก็มาแพ็คของนะคะแล้วก็ ไปเอาของเพราะว่าฝากนิติไว้13ลังเงินต้องฝากไปเอาค่ะแล้วก็เมื่อคืนคือแพ็คไม่ไหวจริงๆก็มาแพ็คตอนเช้าเนี่ยนะคะแล้วแพ็คเสร็จเดี๋ยวจะเอาไปส่งให้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ละคนรอเพราะว่าโปรโมชั่นนี้มันคนละสต็อกกันระหว่างราคาปกติกับ อาทีบ้างอยู่นี่คือของที่น้องหญิงสั่งมาเพิ่งได้เองเพิ่งสั่งมากนะคะล่าสุดแล้วมันเป็นของสต็อกกาแฟคุณน้องสินะคะมันเป็นเอานี่ใส่น้ำเยอะไปไหม ได้ไหม แล้วมันเป็นสต็อกของที่เพิ่งสั่งแล้วก็เลย2แถม1เนี่ยต้องสต็อกสินค้าใหม่นะคะ เพราะว่า ราคาส่งมันไม่เท่ากันนะคะ ก็เลยต้อง รอสินค้านิดนึงก็วันนี้ก็จะส่งให้ทันทีของถึงปุ๊บแพ็คเลยค่ะเดี๋ยวค่อยไปทำธุระต่อนะคะเพราะว่าธุระสำคัญของน้องหญิงตอนนี้ก็คือแพ็คของให้ นะคะเพราะว่าไม่อยากให้ FC ทุกท่านรอนานนะคะ ครั้งต่อไปเนี่ยสินค้าพร้อมส่งไม่มีรอของแบบนี้แล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ออนอนงจ้า สบายดีนะคะ FC ทางลาวด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้มีตัวช่วยไม่ต้องเขียนแล้วนะคะมีเครื่องปริ้นน้องหมีนะคะช่วยปริ้น
ข้อความมันไม่เด้งหลายที
นี่ไงมันขึ้นแบบเนี้ยค่อยๆเด้งขึ้นเนี่ยเห็นอยู่ สำหรับใครที่สนใจอยากมีรายได้พิเศษนะ ให้พนักงานก่อนนะคะ ออมสินเพิ่นกินกาแฟค่ะ ตื่นตอนไหนก็กินตอนนั้น ก็เลยพากันตื่นสายนิดนึงตื่นอย่างนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วก็มานะคะสวัสดีค่ะน้องหญิงสวัสดีค่ะสวัสดีพี่กัญญาวีจ้าสวยจังเลยค่ะ สวัสดีทุก16คนดูนะคะมาให้กำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะน้องหญิงก็กินเองเหมือนกันนะคะ ก่อน จะแพ็กอะนี่ค่ะ เติมพลังงานก่อนนะคะตื่นเช้าขึ้นมาก็คือกินแบบนี้ทุกเช้าเลยหรือว่า ตื่นขึ้นมา7 โมงเช้าจะกินแก้วแรกแล้วก็ค่อยกินข้าวก็ได้ละกะรอจ้าได้ค่ะพี่ยุพาค่ะของถึงแน่นอนจ้าภายใน 1-3 วันไม่เกินนี้นะคะของจะถึงแล้วนะคะต้องขออภัยเพราะว่า ช่วงนี้คือสั่งสต็อกของมามันคนละสต็อกนะคะ จะส่งอันนี้ไปที่อยู่ข้างๆนี่สิคะรุ่นออเดอร์พี่น้องนะคะ เพราะว่าสั่งเข้ามาคนละราคากันเพิ่งสร้างของไปมือนึงแล้วก็มีโปรพอดีพี่น้อง นะคะแต่ตอนนี้หมดแล้วนะตอนนี้จะเป็นโปร3กล่องส่งฟรีนะคะหลังจากนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโกโก้กาแฟนะคะ3กล่องส่งฟรีค่ะ แต่ใครที่สั่งก่อนหน้านี้นะคะเดี๋ยวน้องหญิงแพ็คให้วันนี้เลยจ้ะ นะคะโปรก่อนหน้านะคะเป็นของโปรโมชั่นก่อนหน้านี้นะคะตอนนี้ของ13ลังนี้พร้อมส่งแบบคักเลยค่ะตอนนี้ไพ่สั่งมาปุ๊บเด็กปั๊บสั่งปั๊บเด็กปุ๊บเลยค่ะแพ็คทันทีเลยนะคะก่อนอื่นนี่ขอเมาส์มอยก่อนเพราะว่า เติมพลังงานก่อนค่ะเขาบ่ทันได้กินอยู่พี่น้องเพราะว่าตื่นสายนิดนึงเพราะว่า เบียกหลายเมื่อวานทั้งไปแต่งหน้าทั้งนู่นนี่นั่นนอนดึกแล้วก็บ่ได้พักผ่อนนะคะหน้าก็แบบจะแอบจะส้มแต่มื้อนี้แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งนาริตะนะคะใช้นาริตะเบอร์02นะคะ วันนี้ลืมทาคอแล้วเนี่ยน่าจะใส่เกินไปหรือเปล่า ขอกินจักน้อยพี่น้องจะได้มีแรงเพราะว่าวันนี้ก็คือแพ็ค ประมาณนึงอยู่เหมือนกันนะคะ ดังขวกขากขวกขากจ้ะ เดี๋ยวขอไปห้องน้ำ แป๊บหนึ่ง นะคะหายไปไหนหมดแล้วหรือยัง22คนดูสวัสดีค่ะ เกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว สวัสดีค่ะกำลังจะแพ็คของส่งพี่น้องจ้าใครสนใจนะคะอยากสั่งแพ็คเป็นตัวแทนก็ ทักเข้ามาได้นะคะจะมีเปิดบินอยู่นะคะ กินซุมือนะคะ ขอกินเบิร์ดก่อนนะคะเดี๋ยว จะเริ่มไล่แล้วนะคะเอ้ยจะเริ่มแพ็คแล้วนะคะ ขอกินให้หมดแก้วเลยวันนี้ แล้วพายยังกินอยู่อ่ะชนแก้วค่ะชนโกโก้ ชนแก้วกันหน่อย มันมีแบบที่เขาสั่ง2 กล่องด้วยนะต้องใส่ สี
รอมันมาก่อน
โอเคค่ะ เรียบร้อยเติมพลังแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ โอเครับทราบค่ะ เปลี่ยนที่อยู่นะคะ14 คนดูค่ะสวัสดีวันเช้าวันอาทิตย์นะคะมื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะวันหยุด แล้วก็มีของคุณพี่ออนะคะสั่งทั้งหมด7 ชุดนะคะส่งเมืองนอกนะคะส่งที่เกาหลีนะคะแต่ว่าฝากไว้ก่อนนะคะ เธอ ฉันแพ็คของพี่คนนี้ก่อนดีกว่า แพ็คแยกไว้อะขอไซส์ B
อะไร
หรือไซส์ E ดี แต่ว่าพี่เขาให้แกะซองออกอะมันจะเป็น7 ชุด กาแฟ15 กล่องแล้วก็ โกโก้6 กล่อง
แกะกล่องแล้วเหรอ
ใช่ให้แค่ขีดแล้วก็แกะออก
เดี๋ยวค่อยแกะ เดี๋ยวเสียเวลาเอาอย่างอื่นก่อน
เดี๋ยวจะงงว่า
งงหรอกแกะกล่อง
สวัสดีค่ะคุยกันได้นะคะทักทายกันได้เพราะว่ามาเป็นมูเนี่ยจะอะไรมาไหลสดเป็นมูไปคุยกันเนี่ยมาบอกน้ำกันนะคะ เต็มตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้ รวมส่งนะคะ870 บาทส่งฟรีค่ะช่วงนี้3 กล่องส่งฟรีเด้อถ้าใครแบบสนใจสั่งเพราะสต็อกเนี่ยคือมาเต็มไปหมดเลยตอนนี้ นะคะ เพราะว่ารีบ เป่าซอยสั่งนะคะเพราะไม่หมองไวของนะคะเดี๋ยวเพื่อนที่สั่งเพื่อนที่ส่งของมาอีกอยู่นะคะตอนนี้ส่งรถแรกมาให้อีกแล้วก็รถสองมาอีก อะไรนะ
ปากกาอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะอยู่ในนั้นแหละไม่ได้ใช้เท่าไหร่ กาแฟ3นะคะ
ไม่มี
ไม่มีก็แปลว่ามันหล่นไปไหนแล้วไม่รู้
หายหมดดิ
มันอยู่ในลังแค่นั้นน่ะมันอยู่แค่ในลังนั้น เธอยกลังมาสิเดี๋ยวถามดูให้ถ้าจะให้หา
อะไรบ้าง
ยังจะปินอันนี้ก่อน
ก็บอกมาสิก็ใส่เข้าไปก็บอกมีอะไรก็เดี๋ยวเขียนไว้ไงหน้ากล่องไง
ไม่เดี๋ยวปินก่อน อันนี้จะเป็น สวัสดี17คนดูค่ะเข้ามาแล้วคุยกันหน่อยจ้า เอาเราจะเปิดฉันจะปิดออกทำไมเนี่ย คุณแม่ที่วารัตนะคะโกโก้3ค่ะ คุณแม่ที่วารัตโกโก้3นะคะ
ได้แพ็คยัง
ยัง บอกเฉยๆว่ามีใครบ้าง นะคะปริ้นรายชื่อไปก่อนนะคะแล้วค่อยแปะทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี17คนดูนะคะ อันนี้ส่งเองนักเลงพอค่ะ คุณแม่ที่วาระ3นะคะแล้วก็พี่อโกโก้15กาแฟ15โกโก้6นะคะเดี๋ยวรอแพ็คแยกทีหลังนะคะ แล้วก็ของพี่สุวิมลนะคะพี่สุวิมล สั่งมา2ชุดนะคะ พี่สุวิมล2ชุดเนาะ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวราคาผิดรับ2ชุดเป็นกาแฟอย่างเดียวนะคะ <coughs> กาแฟอย่างเดียว6กล่องนะคะ หาที่อยู่ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดี 26 คนดูค่ะวันนี้นะคะเพิ่งมาแพ็คของให้เบิ่งนะคะเพื่อใครสนใจอยากจะมีรายได้พิเศษนะคะคือน้อง Ying กับทักเขามาได้นะคะ จะได้แบบว่า มีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาอีกทีนึงนะคะทัก inbox เข้ามาได้เลยส่วนตัวนะคะวันนี้แพ็คของส่งนะคะ แพ็คของส่งพี่น้องปองปายสุภูสุคนค่ะ กาแฟ6นะคะ พี่สุวิมลค่ะคันไพ่เบิงยูค่ะอย่างนี้งานผิดก็สามารถทักได้นะคะ
เปิดแอร์
เริ่มร้อนนะคะ18คนดูสวัสดีค่ะ ต้องใช้สมาธิเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึง พี่วิภาพรจ้า โกโก้3นะคะ พี่วิภาพรโกโก้3มันอยากน้ำหาทียูนี่พี่น้อง อัน บริส่งทียูมาใหม่กับสีหายสานิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าแบบส่งเป็นที่อยู่ขอรบกวนเป็นแบบพิมพ์นะคะเพราะว่าถ้าแบบพิมพ์มันจะ ง่ายกว่าง่ายต่อการตรวจสอบด้วยนะคะว่าข้อมูลเราถูกต้องไหมอย่างสี่นะคะพี่น้อง บางแค โกโก้3นะคะพี่วิภาพร
เปิดแอร์
สวัสดีค่ะเปิดตั้งนานแล้วเอาไปเอา
มันเปิดที่ไหนเนี่ย
กดตั้งนานแล้ว
มันไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นก็ดูอย่าบ่น ชอบมาทะเลาะกันให้พี่น้องคุณเบิงนะคะ เราก็ต้องใช้สมาธิอยู่
ไม่ได้บ่นผมว่าเปิดแอร์เพราะคุณไม่เปิดสักที
เปิดแล้วไงเมื่อกี้บอกว่าเปิดแล้ว
ไม่กี้ว่าไม่เปิด ก็มันไม่เปิดไงก็ถึงบอกว่าไม่เปิดไม่ได้ทะเลาะ
สวัสดี13คนดูค่ะ ต้องใช้สมาธิอยู่เหมือนกันนะคะ ความรักให้เธอคนเจ้าชู้ ว่าไม่มีใครมาคุยด้วยเลยอะ หรือว่าควรจะไอ้นี่ก่อนดีนะคะ ที่จริงอ่ะปิ่น ไล่ซื้อแล้วก่อนจึงมาไลฟ์สดใหม่ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะเดี๋ยวคุยไปไลฟ์ไปเดี๋ยวมันจะงงไหมคะ อย่างงงอะนะพี่น้อง เดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้คือ มันจะงงสับสนหรือเปล่านะคะหรือว่าพี่น้อง อย่างพี่น้องคนรำคาญพร้อมนะคะ โกโก้2กาแฟ1นะคะ สวัสดี18คนดูค่ะ โกโก้2กาแฟ1นะคะ คุณปอ จะอ่านซื้อไปนั่มนะคะเผื่อใครอยากจะเช็คนะคะว่าถูกต้องหรือว่าถูกต้องนะคะเดี๋ยวน้องหญิงจะเช็คไปเรื่อยๆนะคะ รีบ คือว่า พี่วิไลพิมสานะคะเดี๋ยวส่งชุดที่2ให้นะคะเพิ่นสั่งไปแล้วชุดแรกว่าได้โปรนะคะชุดที่2นะคะชุดที่2ก็จะเป็น กาแฟ2โกโก้1นะคะ ต้องขออภัยจริงๆ กาแฟ2โกโก้1ค่ะต้องใช้สมาธินะคะ สำหรับพี่ วิไล พิมสานะคะ พี่วิไลพิมสาชุดที่2จ้า ส่งให้แล้วนะคะ
ไม่มีใครคุยด้วยเลย สวัสดีจ้ะน้องหญิง
สวัสดีค่ะเอาอ่านไปแล้ว
แบบตา
ตานะจ๊ะ กาแฟ3พี่นัทธนิตนะคะขอบคุณพี่นัทธนิตนะคะสั่งทุกรอบนะคะกาแฟ3นะคะมีโปรเมื่อไหร่พี่นัทธนิตสั่งเลยตลอดนะคะ กาแฟ3จ้าพี่นัทธนิตนะคะ สวัสดี14คนดูทำอหย่างกันอยู่เนาะจากวันอาทิตย์ นี่นะตอนนี้กาแฟ3นะคะ ต่อไป ของคุณสุนทรีค่ะคุณสุนทรี เส้นสูตรนะคะสั่งเป็น กาแฟ2โกโก้1นะคะกาแฟ2โกโก้1กาแฟ2โกโก้1กาแฟ2โกโก้1ค่ะ คุณสุนทรีค่ะกาแฟ2โกโก้1 รอสินค้านะคะ กาแฟ2ก้น1โอเคจ้า คุณสุนทรีนะคะ รอของนิดนึงนิดนึง เพิ่นรอจนเพิ่นได้โปรดีได้ตะกี้เพิ่นถามอันมีโปรบ่ก็เลยทักเพิ่นไปนะคะ รอบนี้ก็ท่านโปรพอดีจ้า แล้วก็พี่จุรีรัตน์นะคะพี่จุรีรัตน์รับเป็น โก้2กาแฟ1นะคะโกโก้2กาแฟ1ค่ะพี่จุรีรัตน์นะคะ กาแฟ1โกโก้2นะคะ พี่จุรีรัตน์ จุรีรัตน์กาแฟ2โกโก้1ค่ะ ต่อไปนะคะพี่มหาเฮงชื่อเฟซน่ารักมากเลยเอากาแฟ
มาเลย
6กล่องนะคะ
มาเลย
เอากาแฟ6กล่อง อยากจะแพ็คแล้วก็ติดแล้วก็ส่งรูปให้เลย
ก็เดี๋ยวก็ต้องไล่อีกรอบนึงเหรอ เพราะเธอพิมพ์มาอย่างนี้มันเดี๋ยวก็ไล่ถึงอันเดิม
ไม่ก็คือไล่มันฉันเรียงไว้แล้วไง เธอไปนั่งพักก่อนก็ได้ไป <coughs> เดี๋ยวจบไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์